ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
แล้วทำไมไม่ใช้ไดเกียวอ่ะใช้แล้วผมปลูกง่าย
แม่มึงดูอีกอ่ะ ผมไม่ได้ร้านปลูกอ่ะพ่อ
แล้ว
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ผม เจ้าของช่อง Unfennorkk อ่ะตอนนี้อยู่บ้านผมนะครับ แล้ววันนี้มันคืนที่หนึ่งก่อนไป มึงฟิตอัพหาพ่อมึงเหรอ
แมว เฮ้ยเฮ้ยเอาละน้องๆมาดูของที่ไม่อยากดูกันดีกว่า
อย่าทำอะไรกู อย่าตื่นกูแล้ว
แค่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่แล้วพี่เค
แอบชิบหายเลย
แม่งไอ้เหี้ย อืม
เหี้ย
เชี่ยวุ้นไปหาแม่ง
เปิดให้ดู
พ่อแม่งกู ตู้ห้องแม่งเสียใช่ไหม
อืม
สวัสดีวันนี้คืนแรก ของการนอนบ้านเพื่อน เพราะเราจะไปเที่ยว ระยองกัน
ยอง
ที่ คืนแรกไม่มีอะไรเพราะว่าคืนต่อไปน่าจะมีคลิปผมถ่ายคู่กับพี่มันนะ โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยบ๊ายบาย
พูดดิ
เสือก
ให้กูเปิดใช่ไหม อืมเปิดก่อนเลยสัตว์ไม่ไหวเลยไอ้เหี้ย
บ่นเหี้ย
เปิดกล้อง
อีโอเควันนี้เรามาอยู่คืนแรกที่ระยองนะฮะ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะไปเล่นน้ำกันแล้ว
แล้วตรงไหน
เล่นน้ำดิ
กูรู้แล้วตรงไหนล่ะ
ทะเลไง
เหรอ
ไปดูฝรั่ง
อย่าเล่นลิ้น กูบอกว่าอย่าเล่น
เอา
วันนี้วันที่สิบสี่ เดือนอะไรวะเมษา เมษาวัน
เชี่ยแล้วมึงจะมาล้มกูทำกูเฮ้ยเฮ้ยกูจะล้ม
วันสงกรานต์ที่ไม่ได้เล่นสงกรานต์นะนี่อยู่ที่อยู่ที่ไหนครับ
เสือ
โอ้ยสัตว์เนี่ย
โอ้โหต่อย
แรงโคตร
ต่อยมันเลย
ไอ้เหี้ยมึงทำเพื่อนกูวะไม่
ใจเย็นเพื่อน
ดีดีดิดีดีดิพูดดีดีพูดดีดี
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
เร็วดิ ดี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 
ตีตูดกูมากเลยไหม
ใจเย็นเพื่อนเพื่อนจะรู้สิเพื่อน
เออไม่เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็มาเจอกู
เป็นโคตรสามเลยเหี้ย
โอเค อันนี้เพิ่งมาถึงที่นะฮะแล้วก็ในพอได้ที่นอนปุ๊บแม่งใส่กันเลยนะ
ถ่ายเหี้ยอะไรนางเกย์อ่ะ
เออ
เฮ้ยไม่มึงไงตบกับกู ไอ้เหี้ยกูจะตบจริงอันเนี้ยไอ้เหี้ยเสื้อกูยืด
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวก็ตกไป เฮ้ยเดี๋ยวแขนกูยืด
แขนแขนยืดไม่รู้วี่เหรอเออแม่งนอนดีกว่าไม่ถ่ายคุยเลยเนี่ย
ถ้าเราตัดไปเจอกันตอนเล่นน้ำเลย
ปิดกล้อง ปิดกล้องไอ้จบไอ้จบปิดกล้อง ไอ้จบปิดกล้อง
เดี๋ยวไป
อืม
ไม่ต้องแปลกใจทำไมมืดมืดไอสัตว์พวกกูเพิ่งตื่นไอ้เหี้ย
มืดเลย เพิ่งตื่นเมื่อกี้แล้วก็ออกมาดูทะเล
เจ็บไม่ ตอนแรกบอกให้พี่ริวตั้งนาฬิกาไว้สี่โมง
เออ
เปิดแม่งหลับพร้อมกัน
เออหลับพร้อมกันเรียบร้อยตื่นมาอีกทีกี่โมง
หกโมง
เรียบร้อยเลย
ฟ้ามันเป็นไง
เนี่ยฟ้าเป็นขนาดนี้แหละ
ว่าจะถ่ายวิวตอนพระอาทิตย์ตกดิน
ใช่ไม่ไม่ได้ถ่ายไว้
พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยเหี้ยกูร่วงก่อน
อืมล่วงก่อน แค่มันได้นอนจริง อืม ก็
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
อืม
นะครับ
ไป
เรากำลังจะเดินกลับที่พักกัน ดูวิวรอบๆ
เป็น สระน้ำส่วนรวมนะ ที่ของที่พักเขา
อ่าแล้วเขาจะมีพริตตี้มาให้ดังด้วย
ไม่ใช่
ลองหาแม่งไอ้สัตว์
จะตีกับแมลงอะไรเงี้ย
ที่นี่ก็สวยน่าอยู่
สวยอยู่ ระดับมึงเลยอ่ะ
แต่ แต่แม่ง เด็ดหัวกูไว้
อืม
กูไปล้างไตก่อนที่ทรายเป็นไตเลย
เนี่ย ทรายเต็มตีนั่นน่ะ เอาไปล้างก่อน
แล้วเราตัดไปที่หน้าห้องพักเลยอ่ะ
ไป
สวัสดี
สวัสดี
อันนั้น ไอ้เขี้ยววูด
ว่าไงอ้นเฮ้ยอ้นตื่นแล้วไง
ออกมา
ไม่ให้ไอ้สัตว์
เควันนี้เรามาอยู่กับคืนแรกที่ที่ไหนนะ
อันนี้มึงอ่านแล้วเหรอเนี่ย
อืม
เมื่อกี้เปิด
เฮ้ยเอามาที่ วันนี้เราอยู่กับคืนแรกที่ที่ไหนนะ
ระยอง
ที่ไหนเลย
ใช่ไหม
กูถามว่าที่ไหน
เฮ้ย
กูถามว่าที่ไหน
เฮ้ย
ไม่เคยอยู่กับไม่เคยอยู่นิ่งเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยกูการ
เตะการของ
กูการคอแม่งเลย
อ๋อ
วันนี้วันที่จะ
อ๋อ
วันนี้คือที่สิบสี่เหมือนเดิมวันสงกรานต์ที่ไปเล่นสงกรานต์ นี่เคยดูนี่ดูมันปั๊บเยอะเกินเนี่ย
ไอ้โง่ที่ที่ครับ กูขึ้นนี่เลยจะบักโก้
ก็นี่เดี๋ยวจะไปไหนต่อพรุ่งนี้ไปไหนต่อ
ไปเย็ดแม่มึงอะ
อุ้ยอุ้ยนี่มัน
ไอโจพูด ไหนว่าสัตว์ดีวะ
ไอ้เพื่อนเพื่อน เจ๊
ไอ้ที่เอาคุย ไอ้ยี่โจคุยมาถูตู้กู
ที่ไหนซื้อพรุ่งนี้ไปไหนต่อ
อะไรวะถามมันดีถามเยี่ย
เออพรุ่งนี้ไปไหนต่อครับ
ไปเกาะเกาะเหี้ยวะเกาะเกร็ดมั้ง
ก่อนร้าน
ก็จบที่นี้กันแล้วก็ไปเจอพรุ่งนี้เช้าบาย
อ้ายอ้าย ตีเลือดออก
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เกาะอะไร
เกาะสมอยเอ้ยเสม็ด
เกาะเสม็ดตอนนี้เรามาที่เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดเย็ดอีอ้น
มาหาอาหารกินนี่ริมทะเลนะฮะซึ่งคลื่นแรงมากเลย มันอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเพิ่งถ่ายตอนอีกทีก็ตอนเย็นเนี่ย ใช่ป่ะ
กลางคืนไล่สัตว์
กลางเออกลางคืนละ นั่นแหละก็ น่าจะได้เจออีกทีก็น่าจะในห้องนอนอ่ะกลับไปดูสแลมดังต่อ <laughs> สนุกไหมคุณเร็ว คุณเร็วสนุกไหม
ฮะอะไรนะ
สนุกไหม
ก็สนุกดีครับแต่แบบไม่ได้ตีกะหรี่อันนี้ก็อีกเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ผมมีผมมีพี่มัน
จริง โดนโดนแป๊บนึงขอเช็ดกล้องแป๊บ
เอ้ย ดับบิว
เฮ้ยปิวปิวปิว คือตอนแรกอ่ะเราอ่ะกะจะกลับวันศุกร์เว้ยแล้วทีเนี้ยเราพอมาดูอีกทีปุ๊บพอเขาจองอีกที่หนึ่งปุ๊บเรียบร้อยกลับวันเสาร์มาเกาะเสม็ดเด็กเรียบร้อย เราก็ไม่รู้ว่าจะ
ก็เตะน้ำไว้สัตว์
ตอนแรกก็คิดว่าจะกลับวันศุกร์ล่ะเนี่ยรอไปวันเสาร์เลย ก็สนุกดีฮะ นี่ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะ ไม่รู้ว่าจะได้เล่นน้ำเหรอนะแล้วแต่
ได้เลยแหละ
อืม
แล้ววันนี้เรากลับกี่โมง
นะฮะ ก็แค่นี้ก่อนสำหรับเราสำหรับตอนกลางคืนวันที่คืนที่สามใช่ปะวะนี่คืนที่สามปะวะเออคืนที่สามครับผมก็ ใช่ ไม่ได้มีอะไรมากเลยวันที่สาม โอ้โห รองเท้ากูโอ้ โอเคก็ แค่นี้ก่อน ปิดกล้อง
บาย โอเควันนี้มาอยู่กับผมโจ Unfennorkk นะ แต่คืนนี้คือเราจะหลับแล้วพรุ่งนี้จะกลับบ้านนะ ลองฟังเสียงดิ เฮียแล้วมึงดูเวลาสัตว์ตีหนึ่งสี่สิบห้า เอาโฟกัส โฟกัสโฟกัสโฟกัส ตอนนี้ตีหนึ่งสี่สิบห้านะไอสัตว์แล้วพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นเช้าไอเฮียนี่กลไอเฮียแล้วกูจะหลับไหมเนี่ย เย็ดไม่ โอเคงั้นก็เราก็ปิดคลิปไปด้วยเสียงคนของอีด้าหนึ่งหีเนี่ยโอเคเจอกัน
You a liar, liar, 全部嘘だって言ってくれよ。 Liar, liar.